แต่ประเด็นที่เราวิเคราะห์กันคือว่าการซักฟอกเนี้ย จะนำไปสู่การปรับครม.หรือไม่
ตอนนี้พี่โอเสียงดังมากได้ยินมาอย่างต่อเนื่องว่าหลังศึกซักฟอกแล้วเนี่ยประมาณเดือนสิงหาเนี่ยน่าจะมีการปรับครม.และเป็นการปรับครม.เพื่อประเทศชาติหรือปรับครม.เพื่อจัดสรรผลประโยชน์กันใหม่ไอ้นี้เป็นคำถาม
เสร็จศึกอภิปรายจะนำไปสู่การปรับครม.ครับ
ปรับครม.หนึ่งก็คือตอนนี้แต่งตั้งทดแทน2รัฐมนตรีช่วยที่ออกไปก็คือผู้กองธรรมนัสกับอาจารย์แหม่มใช่ไหม
ใช่
ก็จะให้โควต้าพบชร
เสี
ใต้
ยงรือเสียงเล่าอ้างบอกว่าโควต้านี้ภาคใต้ควรได้สิทธิ์ครับ
นอกจากภาคใต้ควรได้สิทธิ์แล้วกทมตอนนั้นพลังประชารัฐได้เท่าไหร่ มันก็ควรได้สิทธิ์หนึ่ง
ถูก
อันที่สองไอ้เนี่ยน่าสนไอ้ตรงเนี้ยน่าสนใจขยับ
นี่
ป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาพ้นจากมทหนึ่ง
ไปไหน
ไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเหรอ
ใช่ นี่ทางหนึ่งนะ
อันนี้ step แรก อันนี้ step แรกนะ
แล้วเอาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ
มาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยควบรองนายกด้วยเรามาดูนะ เรื่องราวลึกๆลับๆจากการอภิปราย การซักฟอกยกแรกเป็นยังไงพี่บี
การซักฟอกยกแรกวันนี้ก็แน่นอนครับฝ่ายค้านก็ต้องมาอ่าน เหตุผลในการซักฟอกทั้ง11รัฐมนตรีเป็นอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็พออ่านเสร็จก็มีการพาดพิง
เขา
ท่านนายกนิดหน่อย
ไม่ได้อ่านเขามาอภิปราย
ก็มาอภิปรายท่านนายกหน่อยว่าเป็นผู้นำที่ล้มเหลว6ด้านสำคัญโอ้โหมาเรื่องนี้หนักเลย
โอ้โห หมอชลน่านบอกว่านายกรัฐมนตรีล้มเหลว6ด้าน
หนักเลย โอ้โห
6ด้านเราไม่ต้องสรุปว่าตรงไหนบ้างสังคมพินาศล้มเหลวเศรษฐกิจล้มเหลว
โอ้นี่เศรษฐกิจพินาศสุขสาธารณสุขพินาศคอร์รัปชันเต็มบ้านเต็มเมืองการเมืองพินาศไปฟังเสียงดีกว่าไหม
ไปฟังการอภิปรายครับ
ในการอภิปรายของเพื่อนสมาชิกที่จะเกิดขึ้นจะบอกถึงความผิดพลาดบกพร่องความล้มเหลว โดยรวม6ด้านครับด้านที่1เป็นความผิดพลาด บกพร่องล้มเหลวเป็นผู้นำแห่งความพินาศล้มเหลว เป็นผู้นำที่ไร้ความชอบธรรมเป็นผู้นำที่ไร้ความสามารถ เป็นผู้นำที่ลวงโลก หลอกลวงประชาชนนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นผู้นำที่ไม่สามารถบริหารสถานการณ์ในภาวะวิกฤตได้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถือว่าเป็นผู้นำที่ ไร้วิสัยทัศน์บังอาจ ตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจโดยไม่สนใจ เรื่องความรู้ความสามารถของตัวเองเห็นว่าเป็นตำแหน่งที่ใหญ่โตฉันใหญ่ที่สุดฉันจะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจคุยวอโอ้อวดใช้ปากบริหารประเทศวิสัยทัศน์ของพลเอกประยุทธ์มีลักษณะของเป็นการเสพติดอำนาจเสพติดอำนาจจนหลอนตนเองหลงตัวเอง
เป็นยังไง ถ้าเป็นพลเอกประยุทธ์เมื่อ 1-2 ปีที่แล้วเนี่ย
โอ้ของขึ้นดิ
เดือดแล้ววันนี้ขึ้นมาตอบโต้เนี่ยก็บอกรู้เหมือนกันนะผมรู้นะว่าจะให้ผมโกรธ
โอ้อภิปรายอย่างนี้ชกกันดีกว่า
ท่านนายกบอกว่า
แต่
ผมรู้นะว่าจะให้ผมโกรธ
รอบนี้พลเอกประยุทธ์รู้สึกจะใจเย็นมากเลยใจเย็นถึงขนาดบอกว่าการพูดคุยต้องให้เกียรติกัน
ใจเย็นใจเย็น <laughs> เทรนมาดี
ให้เกียรติที่ประชุมให้เกียรติคนอื่นเขาถ้าพูดจาส่อเสียดแล้วเนี่ยไม่เป็นสุภาพบุรุษในสถานที่แห่งนี้ เอาไปฟังท่าทีการตอบโต้ของพลเอกประยุทธ์ครับ
โอ้โหมานิ่งครับมานิ่งครับ
มากมายท่านก็ทราบดีอยู่แล้วท่านก็ตั้งหัวข้อตั้งโจทย์เป็นเยอะแยะแต่ท่านยังไม่ได้ฟังว่ารัฐบาลเขาทำอะไรไปแล้วบ้างหรือท่านฟังอาจจะฟังไม่ครบฟังไม่หมดหรือฟัง โดยใช้อวัยวะข้างเดียวไม่ได้ฟังสองข้างนะเพราะนั้นท่านพูดมาผมก็คงต้องพูดได้บ้างนะ ถ้าแรงมาผมก็พยายามจะแรงน้อยกว่าท่านหน่อย เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าท่านต้องการผมโมโห ให้เกียรติกัน ให้เกียรติเขาดูด้วยคำพูด ถ้าอยากได้รับเกียรติจากคนอื่น ก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขามันถึงจะได้เกียรติตัวเองถึงจะได้ นะถ้าว่า โจมตีเป็นลักษณะที่การให้ร้ายการพูดจาส่อเสียดการพูดจาที่ ดูแล้วมันไม่ใช่สุภาพบุรุษอ่ะผมไม่อยากฟังในสภานี้ผมก็ทราบดีว่าท่านก็คงชื่นชมหลายคนที่เคยทำงานมาก่อน ว่าดีกว่าผมโน่นนี่ ไม่เป็นไรครับก็เอากลับมาให้ได้กันแล้วกัน
เอากลับมาให้ได้แล้วกัน
อะไรเนี่ย
พูดถึงแน่นอนนะ
ฟัง
คือไม่เอ่ยชื่อพี่โอแต่รู้ว่าพูดพาดพิงถึงคุณทักษิณ
รู้ พูดรู้โทนี่แน่นอนแต่พูดบอกว่าอวัยวะข้างเดียวคืออะไร
ผมว่าคงหูอะไร คือใช้อวัยวะข้างเดียวในการฟัง
นี่คือการตอบโต้กันระหว่างผู้นำฝ่ายค้านกับนายกรัฐมนตรีแต่ประเด็นที่เราวิเคราะห์คือว่าการซักฟอกเนี้ย จะนำไปสู่การปรับครม.หรือไม่
ตอนนี้พี่โอเสียงดังมากได้ยินมาอย่างต่อเนื่องว่าหลังศึกซักฟอกแล้วเนี่ยประมาณเดือนสิงหาเนี่ยน่าจะมีการปรับครม.และเป็นการปรับครม.เพื่อประเทศชาติหรือปรับครม.เพื่อจัดสรรผลประโยชน์กันใหม่ไอ้นี้เป็นคำถาม
ประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่การปรับครม.หลังการซักฟอกการอภิปรายนี้ไม่ได้มาโดยที่นี่แต่มาจากเนื้อในของพรรคพลังประชารัฐและคณะรัฐมนตรีครับมีการประเมินออกไปจากสถานะที่ถึงตอนนี้บริบทของลุงป้อม โดดเด่นขึ้นมาอีกคราวหนึ่ง
อีกคราวหนึ่ง
การประชุมครม.เมื่อวานนี้ดูบริบทให้ดีนายกรัฐมนตรีกับบิ๊กป้อมเป็นยังไงพี่วีนี่โอ้โหโอบหลังโอบไหล่กันไปเลยนะ
โอ้นี่แต่นี่นะเข้าไปยกมือไหว้เรียกก่อนว่าพี่ป้อมพี่ป้อมพอเรียกเสร็จก็ลุงตู่เข้าไปยกมือไหว้นะต่างฝ่ายต่างจับแขนมีจับแขนไหมดูสิ
นี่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 
นะ ตบบ่าซึ่งกันและกันแน่นแฟ้น กลมเกลียวต่อหน้าสื่อมวลชนโชว์ให้เห็น
นี่
ครับ
ไม่ใช่การแสดงและละครครับทำไมเป็นเช่นนั้นว่ากันว่าเกมนี้ จะเป็นศึกยศสุดท้ายของรัฐบาลและจะเป็นกระดานหกที่นำไปสู่การเลือกตั้ง และถ้าเป็นแบบนั้น เสียงหนึ่งที่สะท้อนออกมาให้จับตาดูให้ดีเสร็จศึก อภิปรายจะนำไปสู่การปรับครม.ครับ
กับครม.หนึ่งก็คือตอนนี้แต่งตั้งทดแทน2รัฐมนตรีช่วยที่ออกไปก็คือผู้กองธรรมนัสกับอาจารย์แหม่มใช่ไหม
ใช่
ก็จะให้โควต้าพบชร
เสี
ใต้
ยงรือเสียงเล่าอ้างบอกว่าโควต้านี้ภาคใต้ควรได้สิทธิ์ครับ
นอกจากภาคใต้ควรได้สิทธิ์แล้วกทมตอนนั้นพลังประชารัฐได้เท่าไหร่ มันก็ควรได้สิทธิ์หนึ่งคนโอ้โหแบงนี่
ถูก ไม่เช่นนั้นกทมเลือกรอบตั้งเลือกหน้าศูนย์ ต่อมา
กทมใครที่เต็งตัวนี้
ไม่รู้ว่ากันว่าน่าจะเป็นพรรคใหม่ที่เป็น spare part และสนับสนุนต่อไป
ที่อยู่แถวเตาปูนอะไรไหม
<laughs> เดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยว อันที่สองไอเนี้ยน่าสนไอตรงเนี้ยน่าสนใจขยับ
นี่
ป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาพ้นจากมท.1
ไปไหน
ไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเหรอ
ใช่ นี่ทางหนึ่งนะ
อันนี้ step แรก อันนี้ step แรกนะ
แล้วเอาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ
มาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยควบรองนายกด้วย
อันนี้สูตรแรกอันนี้สูตรแรก สูตรที่สองล่ะ
เขาว่ากันว่าลุงป๊อกไม่ค่อยยอม
มันนั่งนี้ใช่ไหมกลาโหมเนี่ย
ว่ากันใช่ไม่ยอมไปนั่งกลาโหม
ครับ
เพราะเคยอยู่มาก่อนและรู้ว่าเป็นอย่างไร ลุงป๊อกอยากไปที่ไหนเขาว่ากันว่าเสียงสนั่นลั่นทุ่งอยู่ตอนนี้ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาขอขยับจากมท.1ไปเป็นไหนนะพี่วี
อ๋อไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานเอ้าแล้วพี่พงษ์ผมไปไหนอะครับพี่พงษ์ผมไปไหน
เขาบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ทางออกคุณสุพัฒนพงษ์จะมีสองทาง
ครับ
หนึ่ง พ้นตำแหน่งเลย สองเป็นรองนายกรัฐมนตรีอย่างเดียวและไปทำหน้าที่แทนลุงป้อมในเรื่องของ
อ๋อ
ท้าน้ำธนาคารที่ดินรัฐมนตรีช่วยเกษตร
น้ำ เกษตร ICT ไอ้นี่มันงานของลุงป้อมเดิมนี่
ใช
รอง่นายกลุงป้อมนี่
แถมแรงงานแถมงบประมาณแถม ICT เข้าไป
โอ้ อ๋อได้เพิ่มงบประมาณ
ทางออกเป็นแบบนี้แต่มันไม่จำเพาะอยู่อย่างนั้น
ครับ
ถ้ามันเป็นแบบนี้คุณสุพัฒนพงษ์อาจจะไม่มีที่อยู่ที่ยืน
ถ้าสูตรนี้ไม่มีที่ยืน อันที่สี่
แนวทางที่สี่เขาบอกว่าอาจจะมีคนนอกโผล่ออกมา มาทำหน้าที่ในภาวะวิกฤตที่เศรษฐกิจโลกถดถอย
เพราะฉะนั้นถ้าสูตรที่ 4 ดึงคนนอกมาเป็นรัฐมนตรีคลังเพื่อเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเนี่ยก็ตับกับว่าและคุณอาคมจะไปไหน
คุณอาคมเนื่องจากทำงานสนิทชิดเชื้อกับหลายคน จะขยับมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีแทนคุณอาคมนั่นไง
ไม่แทน
แทนคุณสุพัฒนพงษ์นั่นไง
เอาแบบนี้ถ้าสูตร4เนี่ยก็คือว่าท่านรองสุรพงษ์นี้คือหลุด
หลุด
ถ้าสูตร3ท่านรองสุรพงษ์เนี่ยไป รับตำแหน่งส่วนที่ลุงป้อมเคยกำกับดูแล แล้วก็ คุณอาคมยังอยู่รัฐมนตรีคลังอยู่
ใช่สูตรนี้จะไม่มีคนนอก
แต่ถ้า เขาดึงคนนอกมานั่งรัฐมนตรีคลังและเป็นรองนายกด้านมาดูด้านเศรษฐกิจเนี่ย ท่านรองพงษ์อาจจะหลุดเลยโอ้
ใช่ นี่คือเสียงที่สะท้อนออกมา
งั้นสูตรไหนเนี่ย โอ้โห
ว่ากันว่าในหนึ่งในนั้นไปดูไอ้นี่ซักฟอกเขย่าครม.เนี่ยพรรคร่วมที่กำลัง set up ขึ้นมาจะมีโควต้าเก้าอี้รัฐมนตรีหรือไม่